สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาพูดถึงนะครับ TRK 502 นะครับว่า มันยังน่าเล่นอยู่ไหมแล้วก็ ถ้าจะเล่น มันมีอะไรที่ต้องระวังนะครับสเปคเบื้องต้นนะครับของ TRK 502 มันก็เป็นรถ2สูบ500 cc นะครับ47 ม้านะครับน้ำหนัก 213 กิโลนะครับ ซึ่ง TRK เนี่ยมันเป็นยี่ห้อ Benelli เนาะซึ่ง Benelli เนี่ยมันก็เริ่มมาจาก อิตาลีเนาะแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ย Benelli เขาก็ take over โดยจีนนะครับเอาง่ายๆก็รถจีนนี่แหละเขาพูดไป ทีนี้ ถามว่ามันน่าเล่นไหมนะครับณยุคปัจจุบันนะครับซึ่งคันนี้เป็นรถพี่ชายผมนะครับเขาเอามาฝากจอดไว้แล้วก็บอกว่าอยากขี่ก็ขี่เล่นเลยอะไรเงี้ย ผมก็ไปขี่เล่นอยู่พักหนึ่งนะครับผมสรุปให้ว่าถ้าเราจะเล่น TRK จะต้องเจออะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ TRK 502 เนี่ยเป็นรถที่ หนักใช่เขาพูดว่าหนัก ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย จากที่ผมลองขี่มาหลายๆรุ่นนะครับ ขี่เองเจ้าของเองหลายๆรุ่น คือ TRK เนี่ย มันไม่ได้หนัก ที่น้ำหนักอย่างเดียว มันหนัก ที่ จุดศูนย์ถ่วงและ balance นะครับ คำว่าอย่างนั้นคือยังไงเพราะว่าไอ้รถพิกัด500 cc 600 cc มันก็หนักประมาณนี้ครับ200กิโล220 230โลประมาณเนี้ย210ตั้งแต่210ถึง230โลมันจะวิ่งอยู่แค่นี้แหละน้ำหนักไม่เกินนี้นะครับ ทีนี้ ทำไม TRK มันรู้สึกว่าขี่แล้วหนักกว่าชาวบ้านเขา คือ TRK เนี่ยเขาออกแบบมาให้มันเป็นอย่างนี้ ถังเนี่ยมันบานออกอย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูกับ GS ผมจอดเทียบกันจะเห็นว่า TRK 502 เนี่ยมิติดูใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับด้วยมิติของถังมันใหญ่กว่า มันก็เลยรู้สึกว่าพอจอดเทียบกันแล้วมันดูใหญ่มันดูบึกบึนแต่ทีนี้เนี่ยมันทำให้เกิดข้อเสียคืออย่างนี้ครับTRK นะครับ ถ้าเติมน้ำมันเต็มถังนะเติมเต็มถัง จะขับยากมากเพราะว่าน้ำหนักมันอยู่ข้างบนนะครับ ให้นึกถึงไอ้นาฬิกาทรายอะที่ ตุ้มถ่วงทรายอะ เทียบกับคันนั้นเลยก็ได้อะเทียบกับ GS ผมเนี่ย แล้วก็ผม เทียบให้ดู2คัน คือ GS เนี่ย มันอ้วนข้างล่างนะครับมันเอาน้ำหนักไว้ข้างล่าง แต่ TRK มันเอาน้ำหนักไว้ข้างบนนะครับทำให้เวลาขี่เนี่ยเหมือน นาฬิกาทรายที่ หมุนฐานทรายไว้ข้างบน คือน้ำหนักอะน้ำหนักโดยรวมมันเท่ากัน นึกออกใช่ไหมน้ำหนักโดยรวมมันเท่ากัน แต่ว่ามันเอาทรายไว้ข้างบนทำให้เวลาเลี้ยวเวลาโค้งอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันหนักนะครับยิ่งพอมาแบบมาเข็นมาขี่เนี่ยมันรู้สึกว่า มันเกะกะไปหมดอ่ะมันเถอะทะนะครับนี่คือข้อเสียเลยนะผมบอกเลยว่าข้อเสียคือรถอ่ะมันไม่ได้หนัก แต่ว่าจุดศูนย์ถ่วงอ่ะมันทำให้มันหนักนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพอได้ลองขี่แล้วเนี่ย TRK นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่องศาคอหรืออะไรอันนี้ไม่รู้อันนี้พูดเฉยๆนะคือ ถ้าใครมีข้อมูลบอกผมด้วยก็ดี คือ TRK เลี้ยวแคบๆแล้วเหมือนจะล้ม เลี้ยวช้าๆ เลี้ยวช้าเลี้ยวแคบนะครับอย่างนี้ คือไม่รู้ว่าเป็นที่ลูกปืนคอหรืออะไรแต่ว่าลูกปืนคอคันนี้มันก็แน่นดีปกติ แต่ถ้าเลี้ยวช้าเลี้ยวแคบ มันเหมือนจะโค่นอ่ะโค่นล้มโค่นล้มอย่างเงี้ยแล้วก็โค่นแบะอย่างเงี้ย จะค่อนข้างที่จะเลี้ยวยากมากนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรถ้าใครมีข้อมูลก็บอกหน่อยแล้วกัน ทีนี้ก็เลยไปถามพี่ผมเจ้าของรถ แกก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องปกติของ TRK ใครขี่ TRK ได้เนี่ยมึงขี่ได้ทุกรุ่นนี่แหละเพราะว่า มันขี่ยาก ซึ่งผมก็ว่าเออจริงว่ะ พอลองขี่เรารู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า คำว่าขี่ยากคือ คนจะอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าส่วนมากอันนี้พูดเฉยๆนะ ส่วนมากคนที่ขี่ TRK นะครับ จะเป็นบิ๊กไบค์ คันแรกๆทำให้ไม่ค่อยได้ที่จะ มีตัวเปรียบเทียบกับไอตัวรถ Adventure รุ่นอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นมาขี่ TRK ปุ๊บก็ขี่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่เคยได้เปรียบเทียบกับรุ่นอื่น ซึ่งถ้าคนไปขี่รุ่นอื่นมาแล้วแล้วมาขี่ TRK จะรู้สึกว่า TRK ที่ขี่ยากมากนะครับ อย่างที่ย้ำไปว่าถ้าใครมีข้อมูลก็บอกผมทีว่า มันขี่ยากเพราะอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองศา caster คอไหมหรือยางอ่อนอันนี้ยางไม่อ่อนนะครับเวลาขี่แล้วเลี้ยวช้าๆเนี่ยมันจะล้มอยู่เรื่อยเลย ไม่รู้เป็นไร ทีนี้ ต่อไปนะครับ TRK เนี่ยอย่างคันนี้ปี19นะครับปี19ก็กลางเก่ากลางใหม่เนาะก็ไม่ได้เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่ คือ อย่างที่เขาว่ากันว่าใช้ TRK นะครับปัญหาที่จะเจอในอนาคตก็คือว่า มัดไฟนะครับ มัดไฟก็คือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องระบบ ไฟนะครับ ซึ่งคันนี้ยังไม่เจอนะครับผมก็ยังไม่เจอแล้ว ก็เท่าที่มองดูว่า เนื่องจากว่าวัสดุ การ มันก็รถจีนนะครับ พวกชุดสายไฟเนี่ยครับมันจะ เริ่มที่จะ มีอาการแตกร้าวบางจุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อมือสองให้ตรวจเช็คดีๆในเรื่องของชุดสายไฟต่างๆนะครับ ว่าสภาพสายไฟมันยังดีอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ สนิมตามจุดต่างๆดูอย่างคันนี้ เห็นไหม ก็เริ่มมีสนิมให้เห็นแล้วนะครับ ทั้งที่รถก็จอดในร่มตลอดเนาะแล้วก็ ดูอย่างนี้อย่างดูชุดสายไฟตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าก็จะ เริ่มมีสนิมแล้วก็ชุดสายไฟเริ่มแตกร้าวให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น TRK เนี่ยซื้อมือสองมาหมั่นตรวจเช็คตรงนี้ด้วยเห็นไหม มันก็จะเริ่มมีสนิมแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของวัสดุในการประกอบนะครับ เรามาพูดถึงสมรรถนะของรถ ใช้ TRK ไม่ต้องห่วงนะครับ TRK ทนมากนะครับ เครื่องทนมากแล้วก็คันนี้วิ่ง 40,000 โลโดยที่ ไม่เคยพังเลยเครื่องไม่เคยยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยแล้วก็ คันนี้ก็ไปมาเลด้วยกันกับผมขี่จาก8ริ้วไปมาเลก็ไม่เคยพังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ พูดถึงความเร็วของมันแล้วกัน TRK เนี่ยมันเป็นรถ 500 cc 40 กว่าม้านะครับ ซึ่ง แรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ย มันก็ไม่ค่อยสมตัวเท่าไหร่ ถามว่าความเร็วไม่ได้เท่าไหร่ คันนี้มันวิ่งได้อยู่ประมาณ150 60 พอไหวนะครับ ทีนี้ถามว่าโอเคแหละรถ500 cc มันวิ่งได้ประมาณนี้แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องคิดนะครับคือผมเอาคันนี้ไปลองขี่ดู ถ้าวิ่งสักประมาณ120เนี่ย ปกติ ไม่มีปัญหาอะไร อัตราการกินน้ำมันเหมือนรถทั่วไปนะครับเหมือนพวก 500X เหมือน V-Strom เหมือนพอๆกันนะถ้าวิ่ง100 120รอบเครื่องก็วิ่งพอๆกัน แต่นะครับ แต่ถ้า TRK วิ่งด้วยความเร็ว140ขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับ โคตรกินน้ำมัน อันนี้ผมพูดเลยนะฟันธงเลยโคตรกินน้ำมันครับ ซึ่ง ถามว่ามันวิ่งได้ไหมออกทริปกับเพื่อนวิ่ง140ได้ไหม ได้ ตัวเครื่อง มันจะลั่นไปหน่อยก็ช่างมันมันไปได้มันพังมันไม่พังหรอกเครื่องมันทนได้ แต่ กินน้ำมันหนักมากนะครับผมบอกก่อนเลย TRK ถ้าวิ่ง103 104นี่กินน้ำมันหนักมากนะครับ ต้องรับตรงนี้ให้ได้นะถ้าจะเล่น ต่อไปนะครับ เรื่องอะไหล่นะครับ TRK เนี่ยโอเคอ่ะ มันเคยมีศูนย์อย่างเป็นทางการ ซึ่งตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าอย่างเป็นทางการยังมีอยู่ไหมนะครับ คือเรื่องอะไหล่เนี่ย เนื่องจากว่า TRK นี่ขายดีนะ ขายดีเพราะฉะนั้นรถที่ขายดีอะไหล่มันต้องเยอะใช่ไหม ใช่ตามหลักการมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ให้มองงี้อะไหล่เนี่ยมันมีอะไหล่เก่าอะไหล่ใหม่นะครับอะไหล่ใหม่ตอนนี้ที่ศูนย์เนี่ยถ้าสั่งเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็ไม่รู้จะสั่งได้ไหมนะครับ ส่วนอะไหล่มือสอง อะไหล่มือสองแหล่งที่มามาจากไหนนะครับอะไหล่มือสองแหล่งที่มามาจาก 1 รถเกิดอุบัติเหตุ 2 รถพังนะครับ 3 รถยึดอะไรพวกนี้ก็ว่าไปแล้วเขามาชำแหละอะไหล่ขาย ทีนี้เนี่ย มันก็เลยลามไปถึงตรงนี้ว่า TRK เนี่ย มันวิ่งช้า พอมันวิ่งช้า มันก็ไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุ ถึงเกิดก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงรุนแรงถึงขั้นต้องทิ้งรถนะครับ อะไหล่มันก็เลยไม่ค่อยออกมาสู่ท้องตลาดนะครับ แล้ว อะไรที่มันจะเสีย มันก็เป็นอะไหล่ประเภทเดียวกัน เช่น มัดไฟ ทีนี้ มันเสียมัดไฟเนี่ย ในเมื่ออะไหล่ทดแทนมือสองมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ อะไหล่ใหม่มันก็สั่งยาก มันก็เลยกลายเป็นว่า TRK เนี่ย หาอะไหล่ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยพัง มันไม่ค่อยพัง มันก็เลยหาอะไหล่มือสองยาก แล้วอะไหล่ใหม่เนี่ยจะสั่งมันก็นานนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่แบบ เขาเรียกอะไร มันก็เป็น วงเวียนของอะไหล่อะเนาะว่าถ้าจะเล่นเนี่ยตกลงอะไหล่จะหาจากไหน มันไม่เหมือนรถตลาดอย่างพวก NX 500 พวก Honda พวกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ รถชนรถยึดรถพังมันเยอะไปหมดนะจำนวนรถมันเยอะทำให้อะไหล่มือสองมันเยอะ เพราะฉะนั้น TRK เนี่ยอะไหล่มันเลย ค่อนข้างหายากนะครับ เพราะว่า รถมันไม่ค่อยพังนะครับ เพราะว่าเครื่องมันทนมากๆอยู่แล้ว ถ้าพังก็คือ ถ้าชุดสายไฟพังเนี่ยตรงไหนขาดตรงไหนเสียก็ เอาสายไฟธรรมดานี่แหละเปลี่ยนใส่ไปแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับรถคันนี้เป็นรถของพี่ผมนะครับที่อยู่ในกลุ่มก็คือว่าในกลุ่มผมเนี่ยมาจาก TRK กันทุกคนนะครับพี่ก็มาจาก TRK ก็เหลือพี่หนึ่งนี่แหละเจ้าของรถคันนี้ที่ยังใช้ TRK อยู่คนอื่นก็ขยับไปเป็นตัวพันกันหมดแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเขาแล้วแหละว่าผมพูดได้ว่าข้อเสียที่คนใช้ TRK ต้องเจอมันจะมีอะไรแกก็บอกได้ไม่มีปัญหาเอาเลยเต็มที่เพราะว่า มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องรู้เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับรถนะไม่เกี่ยวกับรถเลยนะครับคนขี่ TRK น่ารักทุกคน นะครับก็จะเป็นประมาณว่าแบบ ฟีลประมาณว่า คือแต่ละคนเขาเข้าใจอะเนาะว่าสมรรถนะของรถตัวเองมันจะอยู่ประมาณไหนไม่มีประมาณว่าไอ้จะมาอวดมาขิงกันไม่มีนะครับ TRK คนขี่ TRK น่ารักทุกคน อ่ะเนี่ยสรุปให้แล้วกันพูดไปก็เลอะเทอะไปเปล่าๆสรุปว่านะครับ TRK 502 เหมาะไหมที่จะเข้ามาเล่นในตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่า เล่นได้นะครับ เล่นได้ในงบที่ไม่ข้ามแสนหรือแสนนิดๆเพราะว่ามือสองเยอะมากตอนนี้นะครับก็คือ มันก็เหมาะกับเป็นรถตัวเริ่มต้นเพราะว่าเป็นรถที่ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยยกเว้น ABS นะครับมีแค่ ABS อย่างเดียวที่เป็นเทคโนโลยีอย่างเดียว ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรมันคือรถที่ไม่มีอะไรเลยนะครับคือถ้าเสียเนี่ยเข้าอู่ไหนก็ได้นะครับก็คือมัน มันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเป็นรถพื้นฐาน basic ทั่วไปแล้วก็อึดถึกทน สิ่งที่ต้องรับได้ให้ได้คือ1การกินน้ำมัน 2 คือน้ำหนัก ซึ่งน้ำหนักนี่ไม่ได้เกิดจากตัวรถนะครับ น้ำหนักนี่มันเกิดจาก ศูนย์ถ่วงของมัน มันก็เลยหนักนะครับ ซึ่งถ้า ขี่ตัวนี้ได้นะครับ ขี่จนคล่องแล้วไปขี่รุ่นไหนก็ขี่ได้นะครับ บอกเลยผมพูดได้ตามคำนั้นเลยว่า ใครขี่ TRK ได้เนี่ยไปขี่รุ่นไหนก็ได้ครับ เพราะว่า TRK เนี่ยไม่ขี่ยากสุดละ มันไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้ขี่ในสาย touring นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องอะไหล่ก็ มีครับทั่วๆไป หายากนิดนึงแต่ก็มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันหายากก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยพังนะครับ TRK จะเป็นรถที่อึดมากถึกทนมากนะครับ ซื้อมือสองก็ให้ดูเรื่องของ สายไฟแล้วก็ สนิมนะครับ ตามซอกตามมุมต่างๆ แล้วก็สนิมที่แผงคอนะครับ ลูกปืนแผงคอจะทำให้คอมันหนักนะครับ จะยิ่งขี่ยากไปใหญ่อีกนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ สามารถขี่ได้ แล้วก็ อย่าไปเทียบกับ ตัวอื่นที่ราคามันสูงกว่านะครับ อย่าไปมองตรงนั้น เพราะว่าต้องเข้าใจเนาะ เราก็ต้องเข้าใจว่า TRK เป็นรถเริ่มต้น ขี่ทัวริงชิวๆวิ่ง100 110 120 อะไรเงี้ย เหมาะครับ ดี ซื้อมาขี่ได้ สบายๆนะครับ ประมาณนี้